สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ย.เยว ซาวค์ Channel นะฮะวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมระบบเสียงของต้อมมิวสิคเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็ ท่านผู้ชมมาเปิดทดสอบระบบเสียงนะฮะมาฟังเสียงกันเลยครับ อันนี้ท่านผู้ชมมาดูข้างหน้ากันนะฮะชมเสียงข้างหน้านะ ฮะนี่ก็เก็บกลาง2ใบ แผง4นะฮะแล้วก็เบส2นะฮะตอนนี้หาสปอนเซอร์สนับสนุนซื้อโฟมอีก3-4ใบนะ ต้องการดอกเสียงต้องการเสียงกลางอีก2นะแล้วก็เบส2นะแล้วก็ต้องการ power ที่ใส่เหล็กนะฮะแล้วก็ดิจิตอล ต้องการดิจิตอลนะกับ power แล้วก็ต้องการตอนนี้ต้องการโต๊ะใส่มิกนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะ นี่นะเหมือนเดิมนะต่อสายเหมือนเดิมนะตัวนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเหมือนเดิมนะ power นี้ก็3ใบนะ อันนี้ก็ที่อันนี้ก็ที่ควบคุมนะเสียงนะอันนี้ก็ ที่เร่ง นะทีนี้ก็ที่เสียบไม้นะ ที่เสียบไม้สองคู่แล้วก็ตัวนี้เกนะ ตัวนี้ก็ ไม้เหมือนกันนะ ตอนนี้ power ทั้งสามอันนี้ควบคุมได้ประมาณ5ใบเลยนะ เราฟังเสียงกันเลยนะ ติดต่องานได้นะฮะ ชุดนี้ประมาณ 1,500 ฮะ1,500 ทุกชุดเลยนะ power นี้ก็ควบคุมได้ที่5ใบเลยนะชุดนี้ก็1,500ออกงานได้นะรับทุกงานนะชุดนี้ช่วงโควิดด้วยนะฮะ ต่อได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปนะ เราต้องทดสอบ เสียงก่อนนะ ใช้เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนกับเป็นได้นะ นี่ก็ที่ไม้นะที่เชื่อมต่อไม้นะไม้ก็สายนี้ก็เชื่อมต่อมาเสียบกับอันนี้เลยนะที่เปิดระบบเสียงนะ อันนี้เบสสองคู่ที่เบสนะอันนี้ก็ที่เปิดนะ แหลมก็ฝั่งนี้นะสองอันนี้นะแหลม อันนี้ก็ต้องการที่ต้องการ ตีนเป็ดนะฮะต้องการตีนเป็ดกับ เหล็กนะฮะที่ใส่กับตีนเป็ดนะฮะต้องการที่ใส่ตู้นะฮะ ตัวนี้มันจะกาวแล้วนะมันยกเยกแล้วนะฮะ ผมอยากได้โต๊ะนะฮะตอนนี้ผมมาคอนเสิร์ต ออกงานนะฮะสายเลยฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องย.เยวซาวค์ด้วยฮะสวัสดีครับ